การธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่สิบเก้า ของเดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้จะพาท่านมาศึกษา ธรรมะของพระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่อง <coughs> ปฏิบัติเพื่อรู้อริยสัจคือความจริงนะ ที่เรียกว่าเป็นธรรมาธิปไตย <coughs> เราจะมาศึกษาเรื่องธรรมาธิปไตย คือความมีธรรมเป็นใหญ่ นะธรรมเป็นใหญ่จะทำอย่างไร นะหลายครั้งหลายหนเราต้องการ ที่เรียกว่าประชาธิปไตยนะ วันนี้เราจะมาศึกษา ในหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์เล่มที่สอง ได้พูดถึงการปฏิบัติเพื่อรู้อริยสัจ ต้องเป็นธรรมาธิปไตย อริยสัจคือความจริงเนี่ย <coughs> เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่เป็นธรรมาธิปไตย จากหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายธรรมาธิปไตยความมีธรรมเป็นใหญ่เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้ ภิกษุ ไปสู่ป่าก็ตาม โคนไม้ก็ตามหรือเรือนว่างก็ตาม พิจารณาเห็นอยู่ว่า เราออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่มีเรือน <coughs> เพราะเหตุจะได้ซึ่งจีวรก็หาไม่ได้ เพราะเหตุจะได้บิณฑบาตก็หาไม่ได้ เพราะเหตุจะได้เสนาสนะก็หาไม่ได้เพราะเหตุจะได้ เป็นอย่างนั้นก็หาไม่ได้ นะจะได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็หาไม่ได้ แต่ว่าการบวชแล้วโดยพิจารณาเห็นว่า เราถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุก ทุกขะโทมนัสอุปายาส อย่างเอาแล้ว เป็นผู้มีทุกข์อย่างเอาแล้ว มีทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราดังนี้ อันหนึ่ง <coughs> ธรรมะเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาค ตรัสไว้ดีแล้วเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตน เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน สัพพรหมจารีผู้รู้เห็นอยู่ซึ่งธรรมนั้น กล่าว เป็นดังนี้ก็มีอยู่ ก็เราบวชแล้วในธรรมวินัยอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วอย่างนี้ จะเป็นผู้เกียจคร้านประมาทอยู่ ข้อนั้นไม่สมควรแก่เราดังนี้ ภิกษุนั้นพิจารณาอยู่ว่า ความเพียรที่เราปรารภแล้วจักเป็นความเพียรไม่ย่อหย่อน สติที่ เข้าไปตั้งไว้ จักไม่หลงลืม กายอันลำงับแล้วไม่กำเริบจิตตั้งมั่นแล้วมีอารมณ์อันเดียว ดังนี้ภิกษุนั้นกระทำธรรม กระทำพระธรรมให้เป็นใหญ่ ละอกุศลเจริญกุศล ละกรรมที่มีโทษเจริญกรรมที่ไม่มีโทษ บริหารตนให้บริสุทธิ์อยู่ ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่า ธรรมาธิปไตย คือเอาธรรมเป็นใหญ่ อันนี้เรียกว่าธรรมาธิปไตย ส่วนของทางโลกเขาเรียกว่า มีอัตตาธิปไตยนะ คือปรารภตนเป็นใหญ่นะ ในเรื่องนี้เขาอธิบายว่ามีการปรารภตนเป็นใหญ่ แล้วก็ย่อหย่อน ย่อหย่อน แล้วก็ปรารภการติเตียนผู้อื่นนะ ประพฤติไม่ ประพฤติย่อหย่อนนะเขาจึงเรียกว่าเป็นโลกาธิปไตยคือเรื่องของโลกจะเป็นอย่างนั้นนะ ส่วนผู้ที่ เอาเรื่องธรรมก็จะ พยายามทิ้งเรื่องทางโลกนะ ฉะนั้นทางโลกจึงจึงเรียกว่าโลกาธิปไตยเป็นของโลก โลกก็จะเป็นอย่างนั้นแหละบาลบตนเป็นใหญ่ ไปจนถึง อะไร ชอบตีเตียนคนนั้นคนนี้นะเมื่อเป็นใหญ่แล้วก็ชี้คนนั้นชี้คนนี้นะ หนึ่งนิ้วชี้หน้าด่าเขา อีกสามนิ้วชี้เข้าหาตัวเองนะ ก็เป็นใหญ่แล้วก็ใช้นิ้วชี้มึงมึงมึงนะ อันนี้เป็นโลกาธิปไตยโลกเป็นอย่างนี้ แต่ธรรมาธิปไตยไม่เป็นอย่างนั้น ส่วนธรรมะนี่เป็นเรื่องของการละการขัดเกลา อะไรขัดเกลาอะไรพระองค์ทรงตรัสว่าละอกุศล เจริญกุศล อกุศลคืออะไร อกุศลมีมีหลายตอนด้วยกันอย่างเช่นความโลภ โลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นมาเป็นของเราอย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นอกุศลเป็นสิ่งที่ควรละ คราวนี้ส่วนอกุศลล่ะ อกุศลคือความไม่โลภ นะ ในอกุศลแบ่งเป็นสามกลุ่มที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นรากเหง้าของความชั่ว ก็คือความโลภความโกรธความหลง โลภโกรธหลงนี่เป็นรากเหง้าของความชั่ว นะ แต่เมื่อไรก็ตามเราละจากความโลภละจากความโกรธละจากความหลงเป็นการเจริญกุศล กุศลแปลว่า ความฉลาดนะความฉลาดความดีงามเห็นไหมฮะ อันพระเจ้าก็จงละสิ่งที่เป็นอกุศลและเจริญกุศล คือละกรรมที่มีโทษนะกรรมอะไรก็ตามถ้าทำแล้วมันมีโทษมันเป็นอกุศล กรรมอะไรก็ตามทำแล้วไม่มีโทษมันเป็นกุศลนะ อันนี้พระองค์ทรงตรัสว่านี่คือธรรมาธิปไตย เอาธรรมเนี้ยเป็นใหญ่ ธรรมที่ว่านั้นก็คือกุศลกับอกุศลละอกุศลเจริญกุศล ในแง่ของอกุศลแบ่งออกไปเป็นสิบข้อ อกุศลนะมีสิบข้อ ที่เรียกว่าอกุศลกรรมบทสิบ กับกุศลกรรมบทสิบ นะเรามาศึกษากัน อกุศลกรรมบทสิบ สิบข้อมีอะไรบ้างพระองค์ทรงตรัสว่า อกุศลสิบนั้นแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเรียกว่า ทำไม่ดีทางกาย อีกกลุ่มหนึ่งทำไม่ดีทางวาจา อีกกลุ่มหนึ่งทำไม่ดีทางใจ ในสามกลุ่มนี้พระองค์ทรงเรียกว่าสิ่งใดก็ตามที่ทำแล้วมีโทษพระองค์ทรงเรียกว่ามันเป็นกรรมที่เป็นอกุศล ทางกายนะมีสาม ทางกายมีสามคือหนึ่งฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอันนี้เรียกว่ากายเป็นอกุศล นะ ทางวาจามีสี่ คือพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบ อันนี้วาจาเป็นอกุศล ทางใจมีสามคือความโลภความคิดพยาบาทความคิดเบียดเบียน นะรวมแล้วก็เป็นสิบข้ออันนี้เรียกว่า อกุศลกรรมบทสิบทำแล้วไม่ดี ทำแล้วเป็น สิ่งที่ทำให้ผู้กระทำนั้นเดือดร้อนเป็นกรรมไม่ดี นะเช่น เราไปทำไม่ดีกับคนอื่นนะก็จะได้รับ feedback กลับมา เหมือนเอาลูกบอลขว้างไปใส่กำแพงหรือฝาผนังลูกบอลก็ตีกลับมาใส่ผู้ขว้างนั่นแหละ นะ หนึ่งนิ้วชี้หน้าด่าเขาอีกสามนิ้วชี้เข้าหาตัวเอง นั้นจำไว้เลยก่อนที่เราจะไปชี้นิ้วด่าใครก็ ดูก่อนว่าเอ๊ะมันเข้าหาตัวเรากี่อันยกเว้นแต่ชี้แบบไปทั้งแบมือไปทั้ง ทั้งฝ่ามืออย่างเงี้ย แต่ตามหลัก ประพฤติปฏิบัติก็จะ กำมือแล้วก็ชี้นิ้วไปเห็นไหมฮะ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจหลักอย่างนี้ คราวนี้ส่วนที่เป็นกุศล มีอยู่สิบอีกเช่นกันพระพุทธเจ้าใช้คำว่ากุศลกรรมบทสิบ กรรมะคือการกระทำบทแปลว่า บทบาทแห่งการกระทำนะมีอยู่สิบข้อนะหนึ่ง ละ กรรมชั่วทางกายที่เรียกว่าเป็นเจริญกุศลเนี่ย เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการลักทรัพย์เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเนี่ยแบ่งทางกายเป็นอย่างนี้อันนี้เรียกว่ากายเป็นผู้มีอกุมีกุศล เว้นขาดจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบวาจาเป็นกุศล เว้นขาดจากความโลภเว้นขาดจากความคิดพยาบาทเว้นขาดจากความคิดบิดเบียนอันนี้จิตเป็นกุศล อันนี้เรียกว่า อกุศลกรรมบทสิบกับกุศลกรรมบทสิบพุทธเจ้าทรงตรัสว่าควรเจริญกุศลกรรมบทสิบ ผู้ใดเจริญกุศลเรียกว่าเป็นผู้มีธรรมาธิปไตย คือเอาธรรมะเป็นใหญ่นำหน้าอย่างเงี้ย อันนี้เราทั้งหลายต้องกลับมาดู เพราะว่า พระเจ้าทรงตรัสว่าเนี่ยถ้าเราไม่เอาธรรมะ มาเป็นตัวนำหน้าเนี่ย เราก็จะเอา อัตตาธิปไตย อัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตย อัตตาธิปไตยก็คือเอาตนเป็นใหญ่ ตัวตัวเราเนี่ยเป็นใหญ่ เป็นอะไรก็ว่าไปที่ว่าเรียกเป็นใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ <coughs> คนอื่นนั้นไม่ใช่เป็นคนเป็นใหญ่ นะ มันจะเป็นอย่างนี้ กับโลกาธิปไตยเอากระแสโลกนะกระแสโลก โลกก็คือเอาหมู่มนุษย์นี่แหละ นะหมู่มนุษย์เรานี่แหละชอบ อะไรเราก็เอาหมู่นี่แหละ แต่ในหลักธรรมของพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าอัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตยนี่มัน มันเป็นข้างบวกเออเป็นข้างลบ มันจะทำให้ฆ่าฟันกันทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปาก เมื่อ เขา เจริญอัตตาธิปไตยมันก็อยู่ในฝ่ายที่เป็นอกุศลกรรมนะ การเจริญอกุศลกรรมมันมีเหตุ คือยึดมั่นถือมั่นในตัวตนแล้วก็ประพฤติตนโย่หย่อนในศีลในธรรม ตำหนิตีเตียนผู้อื่นนะ มันเป็นอย่างนี้ พระองค์ทรงตรัสว่าในธรรมอย่างนี้แหละมันมันมีอยู่บนโลก แต่ธรรมนี้ไม่ใช่ธรรมาธิปไตยแต่เป็นอัตตาธิปไตย ก็เราทั้งหลาย ได้บอกว่าต้องการประชาธิปไตย เราต้องกลับไปดูว่าระบบประชาธิปไตย ของประเทศ ของ โลกก็ตามเนี่ย ในความหมายคำว่าประชาธิปไตยก็คือฟังเหตุผล ของคนกลุ่มใหญ่ และสมัยนี้เขาเรียกประชาวิจารณ์ จะทำโครงการจะขอโครงการก็มาเข้าประชาวิจารณ์คือประชุม นะมีในหมู่บ้านก็มีกี่ครอบครัวก็มาประชุมกัน แล้วก็เอาปัญหาของชาวบ้านที่ มีความทุกข์นั่นนะมาพูดกัน ปัญหาอาจจะมีสิบเรื่องยี่สิบเรื่อง หรือร้อยเรื่องก็มาสะสางกันว่าเราจะเอาปัญหาสิบเรื่องร้อยเรื่องนี้อันไหนเป็นอันดับหนึ่งสองสาม เนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่า โลกาธิปไตยเอากระแสโลกที่ควรเร่งด่วนคนก็ทำอย่างเงี้ย ส่วนอัตตาธิปไตยก็คือฉันต้องทำอย่างนี้คุณไม่ทำไม่ได้ฉันต้องทำฉันต้องให้คุณทำอย่างนี้อย่างนี้เป็นอัตตาธิปไตยอย่างเงี้ย แต่กระแสสองขั้วนี้นะในหลักธรรมพุทธเจ้าว่าโลกาธิปไตยนี้ ถ้าไม่เอาหลักธรรมไปเคียงคู่ เอาหลักธรรมไปประพฤติปฏิบัติแล้วจะทะเลาะกันฆ่ากันเบียดเบียนกัน ถึงแม้จะเป็นประชาธิปไตยแต่ถ้าเป็นหมู่ในกลุ่มที่ไม่ดี ก็จะเอาหมู่เอาพวกในกลุ่มไม่ดีนี่แหละ ไปทำร้ายกลุ่มที่ดีก็ได้เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเรามีธรรมาธิปไตยเสมอกัน ละสิ่งที่เป็นความชั่วเป็นบาปอกุศลได้อย่างเงี้ย เรามีธรรมเป็นใหญ่แล้ว งั้นเราทั้งหลายญาติโยมทุกท่านเราทำสิ่งที่ เป็นสาระกับชีวิตหรือว่าสิ่งที่ไร้สาระกับชีวิต รู้ไหมว่าสิ่งที่เป็นสาระกับชีวิตเนี่ยพระเจ้าว่าละสิ่งที่เป็นอกุศล นี่แหละ ที่กล่าวมาแล้วสิบข้อนะ จนไปถึงขนาดอกุศลทางจิต จิตเนี่ยจะคิดไปในเรื่อง ความโลภอยากได้ของคนอื่นเนี่ย ไม่ดีเลยรีบทิ้ง คิดพยาบาทรีบทิ้งคิดเบียดเบียนรีบทิ้ง เมื่อจิตเราละอกุศลได้เจริญแต่กุศลเนี่ย ชื่อว่าเราเป็นผู้มีจิตสะอาด นะการวัดจิตสะอาดเป็นอย่างนี้ แล้วทำยังไงอีกเมื่อจิตนี้จะน้อมนึกไปเรื่องความคิดโลภความคิดพยาบาทความคิดเบียดเบียนรีบทิ้ง พระเจ้าทรงอุปมาว่าเปรียบเหมือน มือเรานี่แหละไปเปื้อนอุจจาระ หรือปัสสาวะ มันเหม็นนะ ถ้าไม่รีบล้างนี่เหม็นติดมือติดเท้าต้องรีบล้างนะ ผมก็นี่แหละเมื่อปล่อยให้จิตไปเกลือกลัวกับสิ่งที่เป็นกรรมเป็นโทษเนี่ยมันไม่ดี มันเป็นเหมือนอุจจาระปัสสาวะเปื้อนเสื้อผ้าหรือมือเท้าเราต้องรีบล้างออก ให้ระวังจิตไม่ให้ไปเสพคบสิ่งที่เป็นอกุศล อย่างเงี้ย เมื่อเราเจริญอกุศลมันก็เป็นการเจริญสตินะ เจริญกุศลก็ชื่อว่าเป็นการเจริญสติแต่เมื่อเราขาด เจริญกุศลเราก็ขาดสติ เมื่อขาดสติเข้าไปนู่นนะความโลภความโกรธความหลงความรักความชังมันก็ไปกลุ่มอันนี้ เมื่อเป็นอย่างเนี้ยเมื่อเราไปชอบ เรื่องอกุศลก็กลายเป็นว่าเรานี่ชอบสิ่งที่ไม่ใช่สาระในชีวิต ในชีวิตเราเนี่ยโยม สาระในชีวิตจริงๆเนี่ย พุทธศาสนาสอนเนี่ยเนี่ยเหมือนบอกให้พระเนี่ยไม่ใช่บวชมาเพราะบาตรจีวรเพราะบิณฑบาตเพราะ อะไรอะไรเลยแต่ว่าบวชมาเพื่อเห็นเพราะเห็นทุกข์ คือความแก่ความเจ็บความตายนะความเศร้าโศกความ ตำไรลำพันธ์เนี่ยมันมันอยู่เบื้องหน้าเรา จะทำไง พระเจ้าให้เห็นตามความเป็นจริงที่เรียกว่าอริยสัจสี่คือทุกข์ เห็นทุกข์ทำไงพระเจ้าเห็น เห็นทุกข์เนี่ยมันมีเยอะมากเลยทุกขสัจ แต่พระเจ้าทรงตรัสให้เราพอเข้าใจว่าการเกิดเป็นทุกข์ การแก่เป็นทุกข์การเจ็บเป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นนั้นเป็นทุกข์ ว่าโดยย่อแล้วนะการยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้านั่นแหละเป็นก่อนทุกข์ เรายึดมั่นอะไรเป็นทุกข์หมดแหละญาโยม มีสามีปัญญาบุตรภรรยาลูกหลาน ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงกิตติยศพอเรายึดขึ้นเป็นทุกข์หมดเลย นะพระเจ้าเนี่ยคือทุกขสัจ แล้วก็เกิดมาบนโลกนี้แหละ มันจะ พระพุทธเจ้าจะขึ้นมาตรัสรู้หรือไม่ตรัสรู้ไอ้สิ่งทุกข์ตัวนี้มันก็มีอยู่บนโลกนี้อย่างเงี้ย และเหตุแห่งทุกข์คืออะไรตัวตัณหา คือความอยากความยึดนี่แหละ ยึดเรามีอดีตเรามีในอนาคตเราต้องเป็นอย่างนั้นอันนั้นเป็นอย่างนี้นี่ลูกเราหลานเราสามีเราอะไรพวกยึดทั้งหลายเนี่ยแหละมันเป็นทุกข์หมดแหละ พอสิ่งเหล่านั้นมีอันเป็นไป ตามกลไกของธรรมชาติใช่ไหมเราก็ทุกข์กับสิ่งเหล่านั้น อันนี้แหละทุกขสัจและเหตุแห่งทุกข์ก็คือตัวตัณหานั่นเอง คือความอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากให้เปลี่ยนไป แต่ในที่สุดมันมันเป็นไปไม่ได้อะมันก็ต้องเปลี่ยนไป มันเป็นไปข้างหน้าอย่างเงี้ย นี่นี่ตัวตัณหา แล้วก็ตัวดับตัณหาก็คือละความ รักความห่วงหาอะไรทิ้งเอาไว้ให้หมดอันนี้เรียกว่าดับตัณหา ดับทุกข์ดับอย่างนี้นะ แล้วก็เดินตามมรรคมีองค์แปดทำความเห็นให้ตรงดังที่กล่าวมาการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นทุกข์ไอ้เนี่ยเป็น เป็นเห็น สัมมาทิฏฐิข้อที่หนึ่งเลยการดำริชอบก็ไม่ ไม่คิดพยาบาทไม่ไม่คิดโลภไม่คิดพยาบาทไม่คิดเบียดเบียนอยู่ เดินมรรคมีองค์ข้อที่สองเลยมรรคแปดองค์ข้อที่สองสัมมาสังกัปปะดำริชอบ วาจาชอบก็เว้นจากการพูดเท็จเว้นจากการพูดโส่เสียเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเดินมรรคข้อที่สี่เดินที่สามแล้ว ทำการงานชอบก็ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้า การงานก็ชอบเลี้ยงชีพที่บริสุทธิ์ก็คือไม่โกงเขาไม่คดเขาเนี่ย ทำสิ่งที่ตามเหตุและปัจจัยอันเนี้ยอาชีพบริสุทธิ์ เพียรเพียรละอะไรเพียรละอกุศลละบาปใช่ไหมแล้วเจริญแต่กุศล กุศลนี่นอกจากจะแปลว่า เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามแล้วพุทธเจ้ายังทรงตรัสว่าการมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำเห็นเวทนาในเวทนาอยู่เป็นประจำเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ เห็นธรรมอารมณ์ในธรรมอารมณ์อยู่เป็นประจำอันนี้ก็เรียกว่ากุศลเหมือนกันเจริญกุศลเหมือนกันเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายอันนี้เป็นธรรม เราเพียรละบาปแต่ ทำแต่ความดีที่เรียกว่าเป็นกุศลเนี่ย อันนี้ก็สัมมาสติละ เออ สัมมาสติข้อที่เจ็ดก็คือ การเจริญอานาปานสติดังที่กล่าวมาเมื่อกี้เมื่อเรามีสติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ กายในกายก็พิจารณาลมหายใจนี่แหละพระเจ้าลมหายใจก็คือกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเห็นไหม กายทั้งหลายเรามีดินน้ำไฟลมใช่ไหมลมอยู่ที่ตัวที่สี่ใช่ไหม อันนี้ก็เรียกว่าสัมมาสติ สัมมาสมาธิเมื่อเรามีสติ ที่ดีมีการเจริญที่ดี ฌาน องค์ที่หนึ่งฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดไปจนถึงเก้า ฌานมีเก้าระดับชั้นก็จะเกิดขึ้น อันนี้เรียกว่ามรรคมีองค์แปดเป็นทางเดินเพื่อความพ้นทุกข์อย่างนี้ อันนี้คือธรรมาธิปไตย เมื่อเรามีธรรมาธิปไตยเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็จะไม่ไป เที่ยวเจริญกุศล นะทำสิ่งที่ไร้สาระ หนึ่งนิ้วชี้หน้าด่าเขาว่าไม่ดีแต่ชี้ก็หาตัวเองสามนิ้วนะ นั่นวาทกรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นมันจะเกี่ยวกับศีลข้อที่สี่นะพูดเท็จพูดส่อเสียดพูด คำหยาบพูดเพ้อเจ้อในกลุ่มนี้เมื่อเขาทำมากเสพคบมาก จะไม่มีใครเชื่อถือ และจะได้รับวิบากกรรมจากการที่พูดไม่จริง นะ ความจริงบนโลกมันมีอยู่แต่ว่าการเวลาไม่เหมาะสมไปพูดก็ไม่ดี แต่พระเจ้าทรงตรัสว่าพูดตามหลักของบัณฑิตเนี่ยเราจะตำหนิโดยส่วน โดยส่วนหนึ่งหรือโดยส่วนสอง ยกตัวอย่างเช่น คนคนนี้นะตั้งใจสมาทานศีลห้าข้อ แต่ว่าเขาสามารถทำได้แค่ สองข้อ ยังเหลืออีกสามข้อ การจะตำหนิเขาก็ตำหนิเขาโดยส่วนสามชมก็โดยส่วนสองว่าเออข้อหนึ่งก็ทำได้ข้อสองก็ทำได้ดี แต่ข้อสามข้อสี่ข้อห้ายังทำไม่ได้ ควรละควรเลิกและควรกระทำ อย่างนี้เรียกตำหนิแบบบัณฑิต บัณฑิตไม่ตำหนิแบบไม่เอาเป็นเอาตายแต่บอกช่องทางให้เขา บอกโทษบอกเหตุบอกผลอันนี้เรียกว่าธรรมาธิปไตย ธรรมะของพระเจ้าไม่ได้ตำหนิอย่างเดียวแล้วก็ นะไม่บอกว่าควรจะทำอะไรอย่างเงี้ย นั่นธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสว่าไม่มีกาลเวลา ศึกษาเมื่อไรก็เห็นเมื่อนั้นนะ เราสังเกตดูนะเมื่อเรา มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก จะเห็นสภาวะเกิดดับ ของจิตของลมหายใจฝึกใหม่ๆเราจะเห็นแต่ลมหายใจ ฝึกไปฝึกไปเรื่อยๆก็จะเห็นความคิดที่มันเกาะลมหายใจมันเกิดดับ ฝึกไปฝึกไปบ่อยๆนานเข้านานเข้าเก่งเราจะเห็นอ้าวเมื่อกี้มันอยู่กับลมอยู่ บอกสั่งจิตว่าอย่าไปไหนนะ จงอยู่กับลมนี่แหละอย่าไปหามือถืออย่าไปอะไร <laughs> อยู่กับลมนะ พอสั่งหน่อยจิตก็ตั้งใจอยู่กับลมพับหนึ่งสักเดียวไม่รู้ลมแล้วไปรู้ความคิด ไม่รู้จะเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้น นี่คือเรื่องอดีตบ้างเรื่องอนาคตบ้าง ผุดขึ้นลมไม่มีแล้วนะอย่างนี้เขาเรียกว่า ลมดับนะจิตไปเกิดกับเรื่องของนามธรรมคือความคิดนะโอ้ยหลงแล้วนี่นะเรามีสติหลงเอ้าบอกมามามาทิ้งความคิดความคิดดับ นะก็เรียกว่านามดับมาเกิดที่รูปรูปคือลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างเงี้ย ฝึกไปเรื่อยๆจะเห็นตัวนี้และจะเข้าใจอย่างนี้อย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นอากาลิโกฝึกได้ทำได้เห็นได้แล้วจะรู้ได้เฉพาะตน จริงๆไม่ไม่ได้หมายความว่า อวดคุณวิเศษหรืออวดอะไรแต่ว่าพระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเราฝึกปฏิบัติจะเห็นได้ด้วยตนเอง ในสิ่งเหล่านี้ควรเรียกกันมาดูนะ แล้วก็ควรน้อมมาใส่ตัวเรา ให้เห็นลมหายใจเข้าหายใจออกเห็นลมเกิดดับเห็นอารมณ์เกิดดับ เห็นสภาวะความคิดที่มันไปคิดนะลมดับความคิดเกิดเมื่อความคิดดับลมเกิดเห็นอย่างนี้แหละ เป็นไปเพื่อ ธรรมาธิปไตยนะเรามีธรรมเป็นเครื่องนำหน้า เราจะทำชีวิตของเราที่มีสาระ ไม่ใช่ทำชีวิตที่ไร้สาระ กับการทะเลาะวิวาทอยู่กิน สนุกสนานเดี๋ยวก็ตายไปแล้วได้อะไรกับชีวิตที่เกิดขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามเรามาอยู่กับลมมาอยู่กับกายมาบีบบังคับจิตไม่ให้ไปอยู่ในกลุ่มของอกุศล เจริญแก่กุศลอันนี้แหละพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นผู้มีชีวิตที่ เป็นสาระ ไม่ไร้สาระนะ สิ่งที่ไร้สาระของโลกนั้นเป็นทุกข์ ไม่ดี แต่เมื่อเราเจริญสิ่งที่เป็นสาระเนี่ย ละทิ้งละทิ้งละทิ้งความรู้สึกที่ไม่ดี อันเนี้ยเป็นการเจริญสิ่งที่เป็นสาระในชีวิตแล้วมันจะติดตัวติดใจเราได้ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่พูดก็มาวันนี้มีทั้งหมดเก้าท่านด้วยกัน ขอให้ท่านทั้งหลายเอาสิ่งที่เป็นสาระ อย่าไปเอาสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยมันมันมีอำนวยความสะดวกระยะหนึ่งไม่เป็นสาระกับชีวิตเท่าไหร่หรอก แต่เราทำไงมีทรัพย์สินเงินทองมีตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ไปทำสิ่งที่เป็นสาระกับตัวเองเนี่ยด้วยการฝึก ให้ทานฝึก บีบบังคับข่มจิตใจและฝึกสำรวมอินทรีย์ไปจนถึงฝึกละบาปทั้งปวงเจริญแต่ กุศลอย่างเงี้ย ก็ขอโมทนาขอเจริญพร